เรียนเชิญคุณแม่ที่บริเวณโต๊ะนะครับบริเวณด้านหน้าเวทีนะเพื่อที่จะประกาศ
พ่อได้เป็นแนวทางระหว่างเฮาสมัยนี้ เป็นของดีที่มีค่าควรแก่การรักษาสืบไว้อย่าไล่ปล่อย ให้ภาพกันน้ำห้อยแม่พอที่กอไว้อย่าไล่ถิ่มดอกปล่อยว่าง อาสวาของเก่าห่างแล้วว่างปล่อยบ่หัว ของดีไม่ไว้ข้างบ้านได้สุดท้ายมาได้เป็นว่าฉันได้กินแล้วฉันได้เงินเข้ากระเป๋า ฉันได้กินแล้วฉันได้เงินเข้ากระเป๋าเพราะบ้านของเรามันเศรษฐกิจพอเพียงเพราะบ้านของเราได้เศรษฐกิจพอเพียงฉันเองก็เป็นนักรำวงและฉันบอกตามตรงว่าฉันรำไม่ยอมเธอและผมไม่รู้ว่ามีแต่ของดีๆสารพิษตกค้างก็ไม่มี สารพิษตกค้างก็ไม่มี ลมเพราะอะไรช้าลอยลม ชื่นชมและบางงานและบางนี้ เป่าแก่หางลูกเล็กเป่าตัวนี้แล้วแพ้จริงน่ารัก มามาที่เธอมาฟังรักกันในวันของตา ตาทำไมให้รำงามโอ้มารำตามเพราะเธอรำงามในวันของตาความใจกันเราให้มันเริ่มตาสนุกนะคะต้องตาพาเพลินสนุกนะคะต้องตาพาเพลิน ขอบคุณค่ะ
นะคะตอนนี้ ยังไม่ได้เริ่มต้นนะคะอีก
ผมในฐานะกรรมการนี่
แล้วก็เสีย
ขอแนะนำ
บ่ได้บ่
ปี ในพศ
เอาถอยด้านหลังเขาที่ท้ายรูปเลยเอาหนาก็หนา
ผู้เฒ่าเป็น
แต่คนเดียวก็ต่อเกี่ยว
ได้เศษ
แต่ผู้เดียวบ่
มาก่อ
แต่เขาสิกินบ่ได้บ่
ส่วน
จับอีแม่
สีเขียวสีแดง ที่เอาออกจากพระธาตุพนม ที่คนเฮานี่สรงน้ำพระธาตุผู้คุ้มครอง ที่องค์พระพระประธานนั่นก็ยังถือว่าอันนี้องค์พระไม้นี่เนาะครับคือผมเกิดมานี่ผมเห็นเลยเห็นอยู่นี่แหละครับบริเวณผู้ที่เพิ่นมามามา มาปั่นหรือว่ามา
อย่างว่าปฏิพันธ์มันสำปะหลังนี่เป็นที่พูดได้
เอาแม่ออกซะ เหลือเหลือเขาสองคน
ได้ใจจังหวัดอ่ะ ได้ใจความพูดใจ
อย่าเดี๋ยวเสีย
โอ้ไกลเนาะอยู่ในอยู่ในหุบเขาอะคักได้เฮานี่ นั่นบ่ อยู่ในหุบเขาเลย
ท่านครับท่าน
บ่แม่นในที่ของสวทไอของ
สามชุดของยายแสง อ๋อทหารอาจจะเขียน
ครับ
มีพันแสงแล้วก็ท่านฉลาดขามช่วงนะกำลังเยี่ยมชมนะคะร่วมประกวดนะคะจะมีทีมแม่หนูเรียกด้วยนะคะ เป็นสุดยอดที่ท่านเลือกมาแล้วค่ะ อาหารที่กำหนดให้ค่ะ
อันนี้เห็ด
เห็ดค่ะแล้วก็มีมันเพิ่มค่ะ
มันเพิ่ม
ขออนุญาตโชว์ให้ดูมีที่นี่นะคะ มันเพิ่มค่ะ ท่านเคยทานเนาะเรียกว่ามันไม้ค่ะ ค่ะท่านรองผู้ว่านะคะท่านคุ้นชินนะคะกับอาหารนะคะที่ท้องถิ่นนะคะ
เขาจะซื้อเท่าไหร่ เอายังหอมบ่เอาไหน โอ้ยนั่นเอามาบ่แน่เนาะ
ถามพ่อก่อน
เอาไปแน่ด้วย
สวยงามนะคะเรามีคะแนนทั้งหมด
ก็มีกระต้มนะจ๊ะที่เป๊บรูก็คือมีก๋อยนะจ๊ะมีกันมันนะจ๊ะที่มาแปรรูปมันก็เป็นกระต้มกล้วยจ้ะกระต้มไส้ก๋อยจังสิจ้ะ สั่งใดจ้ะ อยู่บ้านขบุงเนี่ยจ้ะ
หมู่ไหนล่ะหมู่ไหน
อยู่หมู่สิบสามจ้ะ
หมู่สิบสาม
แต่กูไม่มีปู
แซ่บแซ่บแซ่บ เอ่อส่วนใหญ่แล้วพื้นที่พื้นที่ติดกับเชิงเขา นะครับพื้นที่ราบราบสูงส่วนหนึ่ง อาหารพื้นเมืองส่วนใหญ่แล้วอยู่ตามเชิงเขา นะครับโดยเฉพาะ เรือหมาน้อย นะครับปูนา กลอย มันกลอย นะครับสามารถทำอาหารได้ของของคาว ลาบปู นะครับป่นปู ของหวานข้าวต้มกลอย ได้นะครับ และมีมีน้ำ แก้ข้าวได้คือน้ำอ้อย นะครับวันนี้สาธารณสุขอำเภอนี่ชิมทุกร้านเลย
อร่อยมาก
ครับอร่อยมากครับ ต้องขอบคุณกลุ่มแม่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับที่ ได้แสดง ความสามารถ ปกติอยู่บ้านบริเวณผัวกินดอก แต่มาที่นี่มาทำให้ชาวบ้านได้ชิมอาหารฝีมือ นะครับนี่ฝีมือจริงๆครับ รองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านนายอำเภอ ท่านสจตุลธรนายก ผมฉลาดขามช่วง ตีว่าออกมานอกวันนี้กินของยิ้มครับ กินเขาพอดีเอิญเนาะ ยากับนายกยามาก้นกรรมการเอาห้องเนาะ กรรมการเป็นไห้คะแนนยังซีมดอกวันยังบริกินได้นี่ซีมซื้อ เต้นข้อกล้าแล้วถึงจะกินเด้อ พี่น้องผู้ขอโทษเจ้าผู้แทนกินแล้วว่าแม่นี่ซีม ซีมเนี่ยซีม แจ้งว่าแล้วเชื่อมาน้อยก็สิเป็นโตเนาะ ย่องหมาน้อย ย่องหมาน้อยย่องหมาน้อยแล้ว ย่องจะบอกขึ้นผู้คนเป็นโตแล้ว แซ่บคักเนาะเจ๊บอกเขือขึ้นเข้าไปเนาะเป้ยสุดยอด พอแล้วนี่ย่างอีรอบสองอยู่ ครับเป็นงานของพี่น้อง ชาวผู้คุมเขาชาวขบวง วันนี้รับเกียรติจากหลายหน่วยงานซึ่งว่าส่งเสริมพัฒนา
ค่ะแล้วเรียน
ครับมีผู้มีจิตศรัทธามาร่วมกันคนละคนละไม้คนละมือ นะครับโดยแรงศรัทธาของพี่น้องเจ้าภาพ ขบวงพี่น้องโพชัยพี่น้องเลส ท่านผู้ศรัทธาทั้งศาสนาทั้งหลายมาร่วมทำบุญนะครับก่อสร้างถาวรวัตถุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องเจ้าภาพ ผมเอง ก็ไปบอกในสภาพกลุ่มผู้กลุ่มเขาเรียกว่าในว่า พี่น้องได้ฟังว่าเนี่ยขอคนท่านให้ ขอความเจริญให้พี่น้องมาเท่า นะครับส่วนถนนซีเลนมันต่ำกันดูนี่เขาจะบนมอบนี่ทางการนี่วันนี้นั่น เที่ยวของเขาจะซื้อทุกเมื่อนี่ ถามว่าคือคือว่านั่นคืออดอุบัติเหตุหลายเนี่ยยังไม่ได้มอบไปทางการยังบ่แล้วมันสมบูรณ์อยู่นะครับคาดว่าผมก็เลี้ยงไว้กรมช่างขึ้นลาดทั้งรอลิ่งทั้งอาดเลย มานะครับโอ้ยเจ้าผมว่าไปแต่ของมันค้างเขียนไปบ่ถึง นะครับยังไม่เรียบร้อยเนาะอดเอามานี่ก็เป็นข่าวดีมาเที่ยวล่องล่องผู้ว่าผู้บอกพี่น้องฟังแล้ว นะครับหลังจากนั้นท่านแหล่งท่องเที่ยวเขาเนี่ย นะครับมันขาดถนนทาง ท่านรองผู้ว่านะครับท่านนายกขอไปแล้วท่านท่านจังหวัดได้รับงบประมาณมาแล้วได้กว่าเนี่ยสามล้าน สามล้านหนึ่งหมื่นบาทนั่น สามเอาตบมือท่านนายกกับตบมือสจตบมือพี่น้องพ่อใช่เด้อ นะครับตบมือพี่น้องเจ้าภาพผู้เที่ยวดูนี่ละ บ้านโคกสำราญเนี่ยนายกนั่นเที่ยวดูดูเอา พี่น้องผู้ก่อสร้างออกทีเล่นนี่นะไปเขาวันโน้นที่เราโลด ฮะพี่น้องครับผู้ก่อสร้างก็ออกวันออกทีเล่นไปเขาวันโน้นนั่นจะไปว่าขบูง มันยาวแก้ยาววันโคกสำราญ เก็บประเทศง่ายพี่น้องเท่าไหร่เด้อ ตำบลขบูงตำบลใหญ่ พัฒนาใหญ่กว่าทุกตำบลในอำเภอโพชัย มีขบูงมีอาคา ตำบลชายแดน นะครับติดกาฬสินธุ์ที่เป็นที่เชียนาชูตาของพี่น้องผ่านไปไปว่า ผ่านด่านมาทางคุณอาคามาทางนี้ครับบุง นะครับให้ฝากท่านผู้นำผู้บริหารท้องถิ่นนั่นแหละ ส่วนผู้แทนเมืองวัดเบิดอำเภอวัดจังหวัดเบิดเขตเลือกตั้ง นะครับไปประสานกันท่านนายกกับปลัดประสานสจสจประสานนายกอบจ เรียกอบจขอมีเงินบ่มีเงินขอสสไปสสก็ไปขอรัฐบาลมาให้แม่ค้าแม่ครัวจะเผาเก็บแล้วของกล้าเล่นแล้วมันย่อยกินต่อได้ดิครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปเบิ่งแม่กระเทินไปเบิ่งแม่ ไปเด้อไปเที่ยวไปแว่เจ้าไปแว่ไปแว่ไปเบิ่ง บ้านคอยเรียนตั้งใจเทิงเกเป็นคนร้อยเอ็ดเรียนทั้งเป็ดทั้งไก่ บ้านข่อยก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลอยู่อำเภอโพชัยกระเทินไปเบิ่งแม่ ไปเที่ยวงานประเพณีบุญวันเขาเชื่อของที่โพชัย
ในเรื่องของความร่วมมือของหลายภาคส่วนนะคะค่ะเห็นว่าแต่ละทีมนี้
แหล่ง ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม นะครับมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้อง ชาวโพชัยพี่น้องชาว ท่านที่เดินทางชาวพุทธเดินทางผ่านไปประมาณได้แวะได้สักการะ พระคุณเจ้าได้สักการะพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้คารวะ องค์พญานาคที่ได้ก่อสร้างมาเพื่อเป็นที่นับถือของพี่น้องคนไทย เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเป็นแลนด์มาร์คของพี่น้องชาวอำเภอโพชัยแห่งหนึ่งนะครับ สิ่งที่เห็นอยู่ในวันนี้นี่ เกิดจากความร่วมมือของหน่วยงานของรัฐ หลายหน่วยงาน นะครับทั้งมหาวิทยาลัย ทั้งองค์กรเอกชน ได้ร่วมกันพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ท่านเห็น นะครับขึ้นมานี้สิ่งที่หน่วยงานราชการก็พยายามสนับสนุน ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็นำเรื่อง เข้าไปหารือในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาบูรณะ บำรุง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการ ได้มาตามคำแนะนำ โดยเฉพาะเรื่องเรื่องถนน ที่เข้าแหล่งท่องเที่ยวครับทราบว่า ทางราชการได้อนุมัติงบประมาณส่วนหนึ่ง จำนวนสามล้านเศษเพื่อจะทำถนนคอสลอจากถนนสี่ช่องจราจร มาที่ ภูกุ้มข้าวแห่งนี้ครับ เจนพี่น้องประชาชน ท้องถิ่นพี่น้องชาวบ้านภูเขาทองซึ่งเป็นเจ้าภาพโดยตรงเนี่ย ได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง มีโอท็อป และมีรายได้เกิดจากการจัดกิจกรรม และวันนี้ท่าน จังหวัดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มาเยี่ยมชม นะครับโดยเฉพาะดอกไม้ที่อยู่ในมือผมเนี่ย เรียกว่าดอกปทุมมานะครับคล้ายๆดอกกระเจียว ซึ่งแหล่งผลิตเข้าใจว่ามาจากภาคเหนือ โดยเฉพาะมหาลัยแม่โจ้ได้การส่งเสริม เป็นเป็นไม้ไม้ดอกไม้ประดับที่อยู่แต่เกิดตามเชิงเขา และสามารถมาพัฒนาเป็นให้แหล่งชมแหล่งท่องเที่ยวได้ ดอกหลากสีครับทั้งสีขาวสีม่วงและหลายสีด้วย คล้ายๆดอกทิวลิป ของต่างประเทศ งั้นขอเชิญชวนพี่น้อง คนไทยทั้งประเทศนะครับที่เดินทางผ่าน ถนนสี่หมายเลขสิบสอง ถนนสี่ช่องจราจรนะครับ จากแม่สอดมาอำเภอโพชัย ไปจังหวัดมุกดาหาร นะครับท่านเห็น ป้ายวัดภูกุ้มข้าว จึงขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะครับ ออกพรรษาแล้วมาท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม นะครับนอกจากได้เที่ยวแล้วได้ได้บุญได้กุศลด้วยครับได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ
แย่ไปหนาคาบ่มี ตกสมัยยุคนี้มีแต่คาบ่มีคุณของดีๆก็เลยสูญส่วนคุณก็สูญสิ้นบ่พากันรักษาไว้น้ำเคยใสกะกลายเป็นน้ำคุณยังกะมนอุ่ยปุยพ่อปานคุยปนกระปูพี่น้องเอ่ย
อ่านะครับก่อนอ่าก่อนที่จะรับประทานอาหารนะครับอ่าเรียนเชิญคุณแม่ที่นะครับ